ท่านแม่
คุณชายมามึงก็
ท่านแม่ ท่านแม่คะ ท่านแม่ ท่านแม่คะ
คุณชาย
รูปนี้น่าเกลียดกว่ารูปเมื่อกี้อีกนะ
ถึงเวลาที่ฉัตรต้องไปเรียนต่อแล้วลูก
ขนมทองเอก ที่คุณฉัตรชอบค่ะ
นั่นนั่นนั่นของคว่ำอย่างนี้เป็นลางหรือเปล่าป้าจ๋า
เมื่อผวา เอื้อมคว้าเพียงเงา เธอรู้